มาแล้วนะคะ หลากหลายท่านวันนี้พี่ส้ม
มีแข่งเรือสบสมัย เหนือกลางใต้อีสานมาร่วมใจ สุขฤทัยใต้ร่มพระบารมี
ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ความเป็นมาของการจัดงานแข่งเรือยาวประเพณีจังหวัดพิษณุโลก พิษณุโลกเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองแต่อดีตทางวัฒนธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตอันดีงามที่น่าสนใจ จนกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญประจำเมือง ที่เชิดหน้าชูตาดังปรากฏในคำขวัญ ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกที่ว่า พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ข้ามแหละน้ำตกหลากตะการตา เกิดวิวัฒนาการทางวัฒนธรรม อันเป็นวิถีชีวิต คือการแข่งขันเรือพิษณุโลกที่มีพุทธลักษณะแต่งเรียกว่าเรือส่ง แล้วนัดหมายหมู่บ้านใกล้เคียง คือบ้านบางทราย บ้านลม บ้านเสาหิน บ้านใหม่วัดพริก บ้านปากพิง ที่มีเรือประจำบ้าน ช่วยกันจัดเป็นขบวนเรือผ้าป่า และผ้าห่มไปถวายหลวงพ่อพระพุทธชินราช ถวายเสร็จ ในภาคบ่ายก็จะตลอดทาง อันเป็นเอกลักษณ์ประจำเรื่องกันมาอย่างยาวนาน ในท้องถิ่น ซึ่งทางพิษณุโลกได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุและพระเจ้าหลานเธอพระจงเจ้า เรือท้องถิ่นสามฝีพาย และเรือยาวเล็ก ภายในจังหวัดพิษณุโลก เรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานของจังหวัดพิษณุโลกได้อย่างไร แล้วอยู่ในเมืองแต่กับพี่น้องชาวท่าโลง การแข่งขันเรือยาวอันนี้บวกกับ ผ้าป่าหัวเรือ มาเลยจะ ลงตัวที่พอเหมาะมันไปด้วยกันอย่างดีเป็นอย่างยิ่ง เทศบาลก็เห็นว่า ประเพณีวัฒนธรรมผ้าป่าหัวเรือเนี่ย ถ้าเราเอามาเปิดเผยณงานแข่งเรือจังหวัดพิษณุโลก ดีกว่าที่ให้ชาวท่าโลงเนี่ย เอาผ้าป่าหัวเรือของตัวเอง พายเรือมาแล้วก็มาขึ้นตามวัดเงียบๆทำบุญกันไปตามภาษา มันก็จะไม่เห็นภาพของความเป็นวัฒนธรรมที่สวยสดงดงาม เราก็เลยคิดว่าการที่พี่น้องชาวท่าโรงเนี่ยได้เอาผ้าป่าหัวเรือของเขาเนี่ยเอามาผนวกกับการแข่งเรือ ของเทศบาลนครพิษณุโลก มันก็จะเป็นภาพที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งจากว่าผ้าป่าหัวเรือมันคืออะไร มันเป็นตัวเองมาร่วมด้วย นี่คือเรื่องราวของการที่ชื่อว่า อันนี้ก็เป็นประเพณีที่เราได้ร่วมกับ
ไหน แล้วมาอย่างได้อย่างไรนะคะ พระป่าหัวเรือเนี่ยนะคะ มีมาตั้งแต่เมื่อใดเราไม่ทราบชัดเจนนะ แต่จากข้อมูลที่เราได้จากคำบอกเล่าผู้เฒ่าผู้แก่ ของชาว วัดท่าลงตะวันตกตำบลวัดพริก ท่านก็เล่าต่อกันมาโดยเฉพาะพ่อแม่ของตัวดิฉันเองก็เล่าให้ฟัง ลงตะวันตกและก็ชาวบ้านที่ใกล้เคียงที่อยู่ ริมแม่น้ำน่านนะ ก็พร้อมใจกันตกแต่งเรือ เพื่อนำผ้าป่าและผ้าห่ม มาถวายพระพุทธชินราช
เพราะว่าข่าวก่อนที่จัดมาเนี่ยบางทียืนบนสะพานนเรศวรไม่ค่อยจะได้ยินแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยจะได้ยิน
อยากให้ดัง
หนึ่งตรงจากปล่อยเรือมาเลยจนถึงสะพานนเรศวร นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าบางทีเข้ามาดูก็อาจจะชื่นชมว่าเสียงดังฟังชัดนะฮะอันนี้ข้อแรกข้อที่สองก็ ในนามของ สื่อมวลชนจังหวัดพิษณุโลกทุกแขนงนะฮะเราพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ในด้านของการแข่งขันเรือยาวไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือว่าจะเป็นทีวีวิทยุทุกคลื่นเราพร้อมเสมอนะฮะงานลงเฟซลงไลน์เราจะได้เอาไปประชาสัมพันธ์บอกกล่าวได้นะฮะแล้วก็ใน
เรือเป็นทุกคน แล้วก็ มีการแข่งขัน การพายเรือการอะไรตามลุ่มน้ำต่างๆ ตามแควต่างๆ ก็เลยจัดเรื่องแข่งขันเรือท้องถิ่น1วันเลยค่ะปีนี้ให้1วันไปเลยประมาณอย่างนั้น